สวยรวยไม่ธรรมดาค่ะ พลอยภรรยากันต์จับธุรกิจเงินล้านกว่า 10 บริษัทค่ะ พลอย อัยดาภรรยาของกันต์กันตถาวรเป็นผู้หญิงที่มากความสามารถหลากหลายด้านค่ะ และไม่ธรรมดาจริงๆ เธอนั้นมีทั้งความสวยและความรวยอีกทั้งยังเก่งในหลายๆด้าน ซึ่งธุรกิจของพลอยอัยดาในปี 2555 ถึงปี 2567 ค่ะ อ้างอิงข้อมูลจาก Creeden Data ธุรกิจที่ปรากฏชื่อของนางสาวอัยดากันตถาวรเป็นกรรมการ ธุรกิจพลอยอัยดาในปี 2555 1. บริษัทกันเองจำกัด จดทะเบียนเมื่อ 14 สิงหาคม 2555 ทุนปัจจุบัน 1 ล้านบาท วัตถุประสงค์ นักแสดง นักร้อง ศิลปิน พิธีกรผู้ประกาศข่าว ปรากฏชื่อนายกันต์กันตถาวรและนางสาวอัยดากันตถาวรเป็นกรรมการ นำส่งงบการเงินครั้งล่าสุดปี 2566 สินทรัพย์รวม 8,135,887 บาท รายได้รวมแล้ว 7,070,803 บาท กำไรสุทธิอยู่ที่ 156,543 บาทค่ะ ธุรกิจพลอยอัยดาปี 2567 2. บริษัท House of Brand New จำกัด จดทะเบียนเมื่อ 9 กันยายน 2567 ทุนปัจจุบัน 1 ล้านบาท วัตถุประสงค์การขาย ปรากฏชื่อของนางสาวอัยดากันต์กันตถาวรเป็นกรรมการ นำเงินงบการเงินครั้งล่าสุดปี 2565 สินทรัพย์รวม 3,876,663 บาท รายได้รวม 287 บาท ขาดทุนสุทธิอยู่ที่ 30,652 บาทค่ะ ธุรกิจพลอยอัยดาในปี 2560 แห่ง 3.1 แห่งบริษัทมีการจำกัดจดทะเบียนเมื่อ 12 มิถุนายน 2560 เลิกกิจการเมื่อ 22 มีนาคม 2562 วัตถุประสงค์เพื่อจำหน่ายเครื่องสำอาง สถานะปัจจุบันแจ้งยกเลิกกิจการค่ะ 4. บริษัทสลิปซาลอนจำกัดจดทะเบียนเมื่อ 19 ธันวาคม 2560 ทุนปัจจุบัน 1 ล้านบาท วัตถุประสงค์ให้บริการเรื่องความสวยงาม นำงบการเงินครั้งล่าสุดในปี 66 สินทรัพย์รวมแล้ว 1,017,000 บาทค่ะ และรายได้รวมกว่า 9,500 บาท 5. บริษัทการเองจำกัดจดทะเบียนเมื่อ 13 มีนาคม 2563 ทุนปัจจุบัน 1 ล้านบาท วัตถุประสงค์ให้พิธีกรงานโชว์นักแสดงตามที่สาธารณะค่ะ 6. บริษัทลาบนัวสาขาสยามจำกัด จดทะเบียนเมื่อ 13 พฤษภาคม 7. บริษัทกันพลอยแอนด์เดอะเบบีจำกัดจดทะเบียนเมื่อ 14 ตุลาคม 2564 วัตถุประสงค์ให้บริการพิธีงาน งานโชว์ นักแสดงตามที่สาธารณะ 8. บริษัทของกันเองจำกัด จดทะเบียนเมื่อ 9 พฤษภาคม 2565 วัตถุประสงค์ให้บริการงานพิธีกร งานโชว์ นักแสดงตามที่สาธารณะ 9. บริษัทคิดก็รวยแล้วจำกัดจดทะเบียนเมื่อวันที่ 11 มิถุนายน 2567 วัตถุประสงค์การบริการด้านอาหารในภัตตาคารร้านอาหาร 10. บริษัท วีแคร์อลอตจำกัด จดทะเบียนเมื่อ 12 มิถุนายน 2567 วัตถุประสงค์ประกอบกิจกรรมเวชกรรมคลินิกเสริมความงามค่ะ